เสน่ห์จันทร์แดง ไม้มงคลเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม วันนี้เราจะมาย้ายกระถางเสน่ห์จันทร์แดงที่เราได้ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการผ่าตาเขาไว้ประมาณครึ่งปีแล้วนะคะ วัสดุปลูกที่จะใช้วันนี้ก็จะเป็นดินนะคะ ผสมกากมะพร้าวสับ แล้วก็แกลบหมักมูลวัวค่ะ เป็นอินทรีย์วัตถุให้เขา โดยเราจะรองก้นกระถางด้วยกากมะพร้าวสับเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ลืมที่จะแช่กากมะพร้าวสับก่อนเพื่อที่จะล้างยางแล้วก็สารแทนนินนะคะ ให้เขาออกก่อนเพื่อลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับต้นไม้ได้นะคะ เพราะว่าสารแทนนินเนี่ยจะทำปฏิกิริยาทางเคมี โดยส่งผลให้ต้นไม้เนี่ยขาดแคลเซียมได้ค่ะ สำหรับการขยายพันธุ์ก็มีหลายวิธีนะคะ ทั้งการแยกหน่อ การตัดยอด แล้วก็การผ่าตานะคะ สำหรับการผ่าตาเนี่ย ก็จะใช้สำหรับต้นไม้นะคะ ที่มีอายุมากๆ อย่างต้นที่เราได้ผ่าตาไว้นะคะ เราเลี้ยงเขามาได้ประมาณ2ปีค่ะ แต่ว่าที่อยู่กับร้านต้นไม้นี่นานขนาดไหน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ เมื่อใบล่างเขาเหลืองนะคะ แล้วก็มีการทิ้งใบ ทิ้งไปทิ้งมานะคะ เหลือทรงต้นที่เป็นต้นเปื่อยๆ เราก็เลยได้ ตัดยอดเขานะคะ ไปชำ แล้วก็ตัดส่วนต้นนี่แหละค่ะ มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ซึ่งทุกชิ้นก็จะมีส่วนของ ตาหน่อนะคะ ที่จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เขานะคะ เจริญเติบโตขึ้นมาเป็นต้นใหม่ให้เราค่ะ เมื่อหั่นต้นเขาออกเป็นชิ้นๆนะคะ เราใช้วิธีการนำเข้ากล่องอบนะคะ ซึ่งเราก็รองก้นด้วยกากมะพร้าวสับแล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ รดน้ำให้เขามีความชื้นพอประมาณนะคะ แล้วก็ นำเขาเข้าอบไว้ประมาณ2เดือนนะคะ เมื่อเขาแทงยอดใหม่จนความสูงเนี่ยเกินปริมาตรของกล่องแล้วอ่ะ เราก็เอาเขาออกมาชำใหม่ในกระถาง3นิ้วแบบนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ ซึ่งเขาชอบความชื้นนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยวัสดุปลูกเนี่ยก็ต้องระบายน้ำได้ดีด้วย เราให้น้ำเขาประมาณ วันละครั้งนะคะ เลี้ยงในที่ร่มรำไรนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นระบบรากสวยๆแบบที่เพื่อนๆเห็นเลย สำหรับว่านเสน่ห์จันทร์เนี่ยนะคะ ในคอลเลกชันเนี่ยเขามีทั้งเสน่ห์จันทร์แดง จันทร์ดำ จันทร์ขาว จันทร์นาค จันทร์บุษราคัม จันทร์ประกายดาวนะคะ ในตอนที่ราคาเขาไปดวงจันทร์เนี่ย เราก็ยังไม่มีโอกาสได้ครอบครองเขานะคะ แต่ถึงตอนนี้ที่ราคาเขาลงมาพอที่จะจับต้องได้แล้ว เราก็ยังไม่มีเหมือนเดิม ความสุขในการเลี้ยงไม้สำหรับหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะเป็นการสะสมให้ครบคอลเลกชันของไม้แต่ละชนิดนะคะ ซึ่งเราก็เหมือนหลายๆคนนั่นแหละค่ะ ก็ยังค่อยๆเล็งๆอยู่นะคะ มา ครอบครอง ตอนนี้ก็ในคอลเลกชันเสน่ห์จันทร์ก็จะมีแค่เสน่ห์จันทร์แดงเนี่ยแหละค่ะ เพื่อนๆที่หลงเสน่ห์ในรูปใบทรงหัวใจของเขานะคะ เขาก็จะมีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงก้านใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแดงด้วยค่ะ แต่ว่าอย่าง ต้นที่เขายังไม่แก่มากยัง จิ๋วๆแบบนี้อยู่ก็ยังไม่ออกสีแดงนะคะ จะเป็นสีขาวๆเขียวๆอยู่ค่ะ อย่าลืมหาเขามาดูแลกันนะคะ